ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องแสงเทียนนำทางแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการ พูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกระสาบครับซึ่งวันนี้นะครับเรายกตัวอย่างเหรียญมาหนึ่งชนิดนะครับเป็นชนิดละยี่สิบห้าสตางค์ครับเป็น เหรียญที่ หายากติดลำดับต้นๆนะครับของเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์กันเลยทีนะครับที่สำคัญครับมีราคาประเมินที่ ค่อนข้างจะสูงนะครับพี่น้อง พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญก็ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้กรุณาดู คลิปให้จบนะครับเพื่อที่จะได้เป็นความรู้ความแนวทางนะครับเกี่ยวกับ การ สะสมเหรียญนะครับว่าเหรียญแบบไหนมีราคาน่าสะสมนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆนะครับที่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่น ติดตามให้กับช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลยครับที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ครับชนิดปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับเป็นอีกเหรียญนึงครับที่มียอดผลิตออกมา ไม่ถึงห้าสิบล้านเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเกี่ยวกับการประเมินราคาของเหรียญนะครับเราก็ควรจะมารู้จักข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญ กระสาบครับอลูมิเนียมบอนราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น ขออภัยครับกล้องไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ มาดูกันที่ขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดพระมหาธาตุนะครับวรมหาวิหารนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างของเหรียญนะครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ ขั้นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี้ มียอดผลิตอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านนะครับ สี่แสน เก้าหมื่น หกพันแปดร้อย สามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิต ออกมาที่ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ ก็เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ยิ่งเป็นชนิดละ ยี่สิบห้า สตางค์แล้วครับได้ เริ่มที่จะหายไปจากระบบหมุนเวียนในบ้านเราไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีการนำออกมาจับจ่ายใช้สอยเนื่องจากเรื่อง ติดที่เรื่องของราคา สินค้าที่เราจะซื้อนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยมี ชนิดละ ยี่สิบห้า สตางค์เท่าไหร่ครับ จึงเป็นเหรียญที่น่าสะสมครับ ยิ่งเก็บไว้ ยิ่ง มีคุณค่านะครับสำหรับเหรียญยี่สิบห้า สตางค์นี้นะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันนี้ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบ บาทนะครับสำหรับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราก็มาดูกันอีก เหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์เหมือนกันครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยครับ มีราคา ประเมินไว้ที่ค่อนข้างจะสูงกันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องการประเมินราคานะครับ เราก็ควรจะมารู้จัก ข้อมูลที่อยู่ในตัวเหรียญเหรียญนี้กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เหรียญกระสาบชนิดอลูมิเนียมบอนราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วน ขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ เราก็มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นั่นเองนะครับสำหรับด้านล่างของเหรียญนะครับ ก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคาครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์ครับอยู่ตรง ด้านล่างของเหรียญนะครับ หรืออยู่ตรง ใต้ฐานนะครับของพระบรมธาตุเจดีย์นั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ถือเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำข้อมูลให้กับพี่ๆน้องนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่ม สะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่หาค่อนข้างจะยากมากๆนะครับ เราก็ยัง ไม่ค่อยเจอนะครับ ตามสถานที่ทั่วไปอยู่เราก็หาเจอค่อนข้างจะยากนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ครับเป็นพระเอกของงานนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ครับปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบ นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่ ผลิตค่อนข้างจะน้อย ซึ่งเป็นเหรียญที่ หายากติดลำดับที่ สี่นะครับ ซึ่ง เหรียญที่สวยงามครับ ซึ่งอายุของเหรียญก็หลักๆแต่สามสิบกว่าปีขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ไปรู้จักกับข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญกระสาบครับชนิดอลูมิเนียมบอนราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังครับก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ ส่วน ด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ตรง ใต้ฐานพระบรมธาตุเจดีย์นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนแปดพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอด ผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ นั่นก็คือเหรียญชนิดนี้นะครับ ปีพศนี้อยู่ติดลำดับต้นๆนะครับ ของเหรียญหายากราคาสูงนั่นเองครับ แล้วก็เหรียญชนิดนี้ครับเป็นเหรียญที่ มีราคาซื้อขายกันแล้วณปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สองร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ